นี้นะคะ ครูพิกุลนะคะ เป็นห่วงมาก ทั้งลูกศิษย์ที่ลงเรียนกับครูพิกุล และลูกศิษย์ที่เรียนฟรีที่หน้า Facebook หน้า TikTok หน้า YouTube นะคะ ครูพิกุลเป็นห่วงมาก แม้กระทั่งคนที่ได้รู้จักได้พูดคุยกับครูพิกุล ครูพิกุลอยากบอกว่าช่องทางการสร้างรายได้ที่ครูพิกุลแนะนำครูพิกุลบอก คลิปนี้มาเพื่อเตือนคุณนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนในหุ้น ถ้าคุณไม่มีความรู้เกี่ยวกับหุ้นเลย อย่าเพิ่งลงทุนในทองคำถ้าคุณไม่มีความรู้ในเรื่องของทองคำหรือความรู้แค่หางอึ่ง คุณอย่าพึ่งนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณสูญเสียทรัพย์หรือเสียเงินมากกว่าที่จะเกิดรายได้ ครูพิกุลย้ำเสมอใช่ไหมคะว่า การลงทุนเป็นสิ่งที่ดี แต่ก่อนการลงทุน ลงทุนความรู้ก่อนค่ะ มีความรู้แล้ว คุณจะสอยเอาเงินในอากาศหรือเงินในโลกใบนี้ คุณย่อมทำได้ มากมายไม่มีขีดจำกัดนะคะครูพิกุลย้ำเสมอนะคะห้าช่องทางสร้างรายได้ไร้ขีดจำกัด รู้ให้ลึก รู้ให้จริง แล้วค่อยลงมือ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์มหาศาลนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย